Vlog นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมือง Doujiangyan หรือ Doujiangyan บ้านของแพนด้ายักษ์อย่าง Panda Valley ศูนย์อนุรักษ์แพนด้าที่ปล่อยให้น้องๆอยู่ใกล้กับธรรมชาติได้มากที่สุด แค่เดินเข้ามาก็ได้ยินเสียงป่าเสียงนก บรรยากาศเขียวขจีรอบตัว แพนด้าที่นี่ใช้ชีวิตอิสระเหมือนอยู่บ้านของตัวเอง บางตัวก็นอนกลิ้งแบบไม่แคร์โลก บ้านหลังใหญ่ของหมีแพนด้าที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ใกล้เฉิงตูแค่เพียงนิดเดียว และเป็นบ้านของแพนด้าแดงที่น่ารักไม่แพ้แพนด้ายักษ์เลย เจ้าแพนด้าแดงตัวจิ๋วกับหน้าขาวแดงสุด cute ที่ทำให้หลายคนหลงรักมานัดต่อนัด มาใจฟูกับความซุกซนของเหล่าแพนด้านี้ไปกับเราที่ Panda Valley ที่เมือง Doujiangyan
และตอนนี้เราก็อยู่ Doujiangyan <laughs> กับน้องแพนด้านะ น้องแพนด้ากำลังเซลฟี่อยู่นะจ๊ะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องมาเช็คอินนะ ถ้าใครจะมา Doujiangyan เนี่ยน่ารักเนาะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปหาน้องนะ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย <laughs> น่ารัก วันนี้ฝนตกนะจ๊ะ หมอกลงเยอะเลยอะเลยไม่ได้เห็นเจดีย์ที่อยู่บนยอดเขา แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อยากไปเจดีย์ที่อยู่บนยอดเขานู่น อาจจะได้ไป ขอให้อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็อีกวันหนึ่งที่เป็นท้องฟ้าอากาศแจ่มใสนะจ๊ะ เราจะได้ไปดูบนยอดเขากัน แล้ว Doujiangyan นะคะ ก็จะมีคนไทยเยอะแยะมากมายเลย เราไปสวัสดีหลายๆคนมาละ เราก็จะคุยเรื่องของกินกัน บอกว่าโอ้ยอยากกินส้มตำแล้วร่างกายต้องการปลาร้าแล้วนะคะ สำหรับเมืองนี้นะคะก็จะเป็น Ancient City แล้วก็จะเป็นเมืองแห่งแพนด้าด้วยนะ มีศูนย์อนุรักษ์พันธุ์แพนด้าแล้วก็น้องแพนด้าแดงน่ารักมากเลย อันเนี้ยเป็นทริปที่แบบว่า popular trip ของเราเลยนะ
มาถึง Panda Valley แล้วนะคะ เราไม่ได้จองตั๋วมานะ ต้องไปซื้อตั๋วที่ Ticket Center คนละ ห้าสิบห้า หยวนนะคะ หรือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่ง พอซื้อตั๋วเสร็จก็ไปทางเข้าและยื่นพาสปอร์ตให้เจ้าหน้าที่เลยค่ะ พอเข้ามาบรรยากาศก็จะ feel ธรรมชาติร่มรื่น คำแนะนำจากคนพื้นที่นะคะ ต้องมาเช้าๆค่ะ เพราะว่าตอนเช้าอากาศดี อากาศจะเย็น ถ้าตอนบ่ายอากาศจะร้อนกว่า น้องแพนด้าจะไม่ออกมาเล่นนะ
เนี่ยแล้วเขาก็มีสวนอย่างเงี้ยมีป้ายงูด้วยนะ แต่เราไม่รู้ว่างูพันธุ์อะไรอะเพราะว่าเรารีบเดินไปหาน้องแพนด้านะคะ ก็คือส่วนใหญ่อะถ้าเป็น park อย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยมีป้ายงูเท่าไหร่อะ ร่มรื่นมาก สิ <laughs> ไม่ได้มีน้องแพนด้าอย่างเดียวนะจ๊ะ มีน้องเรดแพนด้าด้วยแพนด้าแดงอ่ะ นี่ไงป้ายงูอ่ะ โอ้ยอันนี้น้องงูไม่มีพิษนะจ๊ะ ทุกคนเราเจอน้องแพนด้าแล้ว นี่ก็เป็นจุดแรกที่เราเห็นน้องแพนด้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกจุดหนึ่งนะ เราต้องเห็นเยอะแน่เลยวันนี้ เห็นตัวแรกปุ๊บ ตัวต่อๆไปก็ต้องมาแน่นอน จากจุดแรกแล้วไปกันต่อจ้า แล้วเขาก็มีตู้อันเนี้ยไม่รู้ว่าตู้อะไรอ่ะ น่าจะน้องแพนด้านะ เดี๋ยวลองหาน้องแพนด้าก่อน ไอ้เต้าก็นอนอยู่ ไอ้เต้านี่ก็กินอย่างเดียว นอนกระติกตีนสบายเลยนะ <laughs> เขาก็มีชื่อของน้องแพนด้าด้วยนะคะ มี น้องแพนด้าสามตัวนั้นน่ะ ไอ้เต้าน้องแพนด้าที่อยู่ในตู้ก็น่ารักแหละ แต่เราอะอยากได้แบบธรรมชาติมากกว่า นี่ แล้วก็อยากดูน้องแพนด้าแดงด้วยอ่ะ น่ารักมาก มาจ้า ไปกันต่อ ดูผมดิเหงื่อออก เริ่มเหงื่อออกแล้วนะ เพราะว่าเดินเร็วอ่ะ น้องจินเปา จินเปา จินเบา นอน มาเดินไปกันต่อจ้า แล้วก็เดินถัดมาก็เป็นตู้น้องแพนด้าอีกแล้วนะ น้องนอน ดูไอ้เต้ามันนอนสิ น่ารัก นี่ก็คือตู้ถัดไปจากไอ้เต้าที่นอน ดูสิ คนเยอะมากทุกคน นี่ตากล้องก็กำลังถ่ายรูปอยู่ เนี่ยมันก็มีทางขึ้นไปอย่างเงี้ย เหมือนขึ้นเขาเลยทุกคน มาจ้าเรามาขึ้นเขา เส้นทางธรรมชาติมาก แล้วก็ฝนก็ตกปล่อยๆหน่อยๆนะจ๊ะ กลับบ้านไปต้องรีบสระผมแล้ว เพราะว่าแม่ชอบบอกว่า ถ้าฝนตกปล่อยๆอ่ะ แบบว่านิดๆอ่ะ มันจะทำให้ไม่สบาย ก็คือต้องรีบสระผมอ่ะ แต่คือตกยังไงก็ต้องรีบสระผมอยู่แล้ว ผมเปียก เหนื่อย เดินแล้วก็คุยไปด้วยเหนื่อยนะเนี่ย ขอให้ลดแคลอรี่ได้ เดินไปคุยไป ลดแคลอรี่ได้ไหม ขึ้นเขามาก็เจอไอ้เต้าอีกแล้วจ้ะ ดูไอ้เต้ามันหันหลังให้ มันกระปุกลุกมาก ถือว่าเป็น successful morning นะคะของเรา แล้วก็เจอไอ้เต้าค่ะกำลังนอนอยู่ตรงต้นไม้ เราอะอยากเจอแบบว่าธรรมชาติมากกว่าที่ที่จะอยู่ในตู้นะ ดูดิ ก้อนซาลาเปา ตัวกลมเป็นซาลาเปาเลย ฝนตกโปรยปลาย เดี๋ยวเราจะไปดูน้องแพนด้าแดงกันนะจ๊ะ มีหลายคนบอกว่าแพนด้าเป็นสัตว์ที่ซุ่มซ่ามมาก ทำให้ตัวเองเกือบสูญพันธุ์ จริงไหมบอกว่าตกต้นไม้ปีนป่ายนู่นนี่ ทำให้ตัวเองเจ็บตัวบ่อย <laughs> แต่ดูจากวิดีโอสารคดีอะไรแล้วว่า มันก็น่าจะมีส่วนจริงอยู่ <laughs> แล้วดูดีเจอป้ายน้องงูด้วยอ่ะ เขาบอกว่า highly venomous ก็คือที่พิษร้ายแรงอ่ะ งูที่มีพิษร้ายแรงก่อนที่เราจะนั่งแท็กซี่ออกมาจากโรงแรมอ่ะ มันฝนตกโปรยปลายหน่อยๆอ่ะ เราก็คิดว่าเฮ้ยน้องแพนด้าจะออกมาให้เราเห็นไหม พอมาก็อ๋อเขาจัดพื้นที่เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็เราทำให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นนะ ก็คือน้องก็ชอบอยู่ข้างบนอ่ะ แบบว่านอนบนที่สูง พอจะกินก็ลงมากินข้างล่าง ก็น่ารักเนาะ เป็นการเยี่ยมชมแพนด้าก็ถือว่าใกล้ชิดไหมใกล้ชิดนะ แล้วก็มีทั้งธรรมชาติแล้วก็ทั้งห้องกระจก ตัวเดินมาไกลเหมือนกันนะ เห็นวิวภูเขาเลย ฮ่า โอ้ยแล้วก็นี่ แล้วก็เห็นแผนที่น้อง อย่างนี้ ไปกันต่อจ้า โห ขึ้นที่สูงเลยนะ ดูหมอกลงเต็มที่เลยอะ Vlog นี้ก็จะอยู่ระหว่างการที่เรามา collab กับโรงแรม Six Senses ด้วยนะคะ แต่เราจะขอแยกออกไปเป็นอีก vlog หนึ่งดีกว่า จะได้ไม่ต้องแบบว่ามารวมกันงงๆอะ แยกออกไปอีก vlog หนึ่งน่าจะดีที่สุดนะ เดินทางเนี้ยเราก็ต้องเดินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะ เราก็มาถึงรังของน้อง แพนด้าแดง แต่ยังไม่เห็นน้องเลยน้องไปไหนอะอ๋อ น้องอยู่นู้น น้องกำลังปีนป่ายอยู่นะจ๊ะ น้องแพนด้าแดง ดูดิน้องกำลังกินใบไผ่นะ หันก้นให้อะน่ารักมากน้องไม่เดินสักทีหันก้นให้ตลอดเลย ห่วงกิน โอ้ยน้อง น้องมาแล้ว น้องมาแล้วจ้า โอ้ยอยากกอดอ่ะ น่ารัก เอาหันหน้ามาอ่าเหมือนสั่งได้เลยเนาะ เหมือนพูดกับแพนด้าแดงได้ น่ารักมากไอตัวน้อย ไม่น้อยแล้วล่ะอันเนี้ยโอเค เอาลงไป ปีนเนาะ น้องปีนเหรอคะ น้องปีน น้องปีน อุ๊ย อย่ากระโดดนะ <laughs> อย่ากระโดดนะคะไอ้เต้านี่ ไอ้เต้านี่มันจะเปิดประตูเป็นไหม ไอ้เต้า เปิดประตูไหมคะ เร็ว เปิดประตูให้พี่ดูหน่อย เย้ น่ารักว้ายน่ารักจังเลยลูก ดูดิมันใกล้อย่างเนี้ย ใกล้อย่างเงี้ย อยากจับอะอยากอุ้มทุกคน <laughs> นี่ทำอะไรคะ เอาไปอีกแล้ว เดินกลับมาแล้วก็จะไปอีกหรือเปล่า เอ๊ยยังไงเนาะอ๋อ น้องพยายามจะลงพื้นนะ ดูสิ ห้อยหัว ห้อยหัว อ้าว ลงพื้นไปแล้ว โอ้ย ดูเดิน ดูเดินสาย สายสะโพกยกย้าย แพนด้าแดงคือน่ารักมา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 ก ดูไอ้น้องตัวนี้ ไอ้น้องตัวนี้จะทำอะไรเอ่ย เหมือนน้องจะกระโดดใส่ร่มอ่ะ น่ารักเนาะแกดูคน ดูคนลุมถ่ายน้อง มีคนน่ะ เอาแอปเปิลมาโชว์น้องอ่ะ ใครก็ไม่รู้อยู่ในกลุ่มนั้นนั่นแหละ น้องก็เลยดูงงๆ ดูแบบโอ๊ยจะเดินไปไหนดี จะเอาแอปเปิลยังไงดี คือเขามีป้ายห้ามตลอดทางเลยนะคะ ห้ามให้อาหารน้อง แต่คือมีคนอ่ะไม่ไม่ดีเลยอ่ะ นิสัยเสียมาก เอาแอปเปิลน่ะมาแบบล่อน้องหลอกล่อน้องอ่ะ น้องก็เลยดูงงๆ น้องอยากกินเนาะ ก็อย่าหาทำนะคะ ถ้า คือเราไม่ควรให้อาหารสัตว์ป่า หรือว่าสัตว์ที่แบบว่าอยู่ในสวนสัตว์หรือว่าอะไรเงี้ย คือมันไม่ควรอยู่แล้วอะ เพราะว่าอาหารที่เรากินน่ะ กับอาหารที่น้องกินน่ะอาจจะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็สารอาหารน่าจะไม่เหมือนกัน แต่แอปเปิลน่ะ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมอาจจะมีเชื้อโรคที่แบบสัตว์กินไม่ได้ แต่เราสามารถกินได้อะเข้าใจปะ อันนี้ก็เป็นผู้คนนะคะ จากจุดแรกที่เราเห็นน้องแพนด้านะ ดูดิ คนเยอะแล้วนะจ๊ะ แล้วเบียดเสียดกันมากเลย เนี่ยที่เราเข้าไปกันน่ะ เนี่ยนะจ๊ะ ก็คือมาตั้งแต่เวลาแปดโมงนะ หรือว่าเจ็ดโมงแปดโมงอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีที่สุดนะ แล้วตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว เริ่มตกหนักเรื่อยๆแล้ว หน้าม้าเปียกเลย ไอ้แพนด้าตัวแรกของเราอ่ะ เขาหลับแล้วนะ ช่วงเนี้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมง ถ้าประมาณเจ็ดโมงแปดโมงอะไรเงี้ยน้องจะตื่นมากินอ่ะ จะแบบว่า active มากกว่าเวลาสิบโมงสิบเอ็ดโมง
เราก็ต้องขอจบ vlog น้องแพนด้าไว้เพียงแค่นี้นะคะ vlog หน้าเราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปเก๋ๆและเยี่ยมชมเมือง vlog ต่อไปก็จะเป็นวันเดียวกันที่เราเข้ามาเยี่ยมชม Panda Valley นะ เราคิดว่าทำแยกออกมาอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่า เพราะน้องๆแพนด้ายักษ์และแพนด้าแดงน่ารักเกินกว่าที่จะแชร์วิดีโอกับใคร ขอให้ทุกๆคนมีความสุขใน vlog นี้และทุกๆ vlog ของเรา ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามการผจญภัยของเราและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะจ๊ะ